นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สักขะพะจะบูชาจะมหาบูชา ธรรมผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อันทรงฤทธิ์อานุภาพนี้ อีสวสุ อิติปิโสภควา เหล็กไหลเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดี สิ่งดีๆทั้งหลากหลายเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า สัมมะสัมมาสัมมาสัมมะ นะ มะ อะอุนะมะพะทะนะโมพุทธายะ โคนานะโคนานะโคนานะสเคกเมจุรุเปสิริคารเต ทั้งเดินทรงสุขของพระอริยเจ้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญเรียกเส้นเรียกสายเรียกนางเรียกเนื้อเรียกกระดูก เรียกอักขระทุกตัวด้วยนะมะพะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพรหมเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ในพญาสมิงเหล็กไหลเหล็กไหลปีกแมลงทัดเหล็กไหลกลปี เหล็กไหลทองปลาไหลเหล็กไหลสุริยันราชา และ ตะกรุด โลกธาตุ ตะกรุดพลังโลกธาตุขออัญเชิญ มาสถิตที่ตัวข้าพเจ้า ให้บังเกิดเป็นเมตตามหานิยมมหาอำนาจมหาอุดคงกระพันชาตรีคงเหนือคงหนังคงดกและให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ